มทางบ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำ Facebook Live กับท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็น วันอังคารที่ 26 นะฮะพฤษภาคม วันนี้ก็มีประเด็นที่อยากจะมากราบเรียนสนทนากับท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับสวลากตั้ง ของคสช.ครับ ต้องเรียนนะครับว่าสวชุดนี้เนี่ย ก็คือสว ที่ทาง คณะคสช.เขาจิ้มมา <laughs> มีวิธีการรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยผมก็คงไม่ลงไปสู่รายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดยุ้มหยิมไปหมด แต่ว่าโดยสรุปสุดท้ายแล้วนี่ก็คือว่าคสช.เขาจิ้มมา และในนี้ก็จะมี6ตำแหน่งนะครับ ที่ต้องเป็นโดยตำแหน่ง ก็คือผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการ ฐานสูงสุด ดังนั้นเนี่ย ถ้าคสช.มีคุณภาพจริงๆนะฮะ เขาต้องตั้งใจในการที่จะคัดเลือกเอาคนที่มีคุณภาพ เข้ามาเป็นสว ตรงข้ามครับถ้าคสช.ช่วยๆทำงานช่วยๆนะฮะ ก็จะคัดเลือกคนช่วยๆเนี่ยเข้ามาเป็นสวไอ้นี่เป็นธรรมดาฮะเป็นตรรกะธรรมดาผมไม่ได้ไปด่าใครทั้งสิ้นนะฮะถ้าคุณดีคุณมีคุณภาพจริงเนี่ยคุณก็ต้องคัดเอาคนที่มีคุณภาพเนี่ยมาทำงานแต่ถ้าคุณ เอาคนห่วยห่วยช่วยๆมาทำงานนี่ก็สะท้อนออกเองฮะคุณเป็นคนห่วยเป็นคนช่วยเองฮะ แล้วมันก็มีคำถาม ทั่วทุกสารทิศเลยนะครับว่าทำไมคุณเอาตำแหน่งข้าราชการประจำเนี่ยมาเป็นสว ทั้งๆที่ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้นะครับ60ที่พวกคุณบอกว่าผ่านจากการทำประชามติ14ล้านเสียงเนี่ย ผมเติมนิดเดียวเป็นการลงประชามติที่มัดมือชกฮะก็คือฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ ใครก็ตามเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ผมลืมชื่อคำว่าศูนย์ปราบโกงไปพวกเราตั้งศูนย์ปราบโกงกันเนี่ยฮะเพื่อที่จะช่วย ทำให้การ ไม่ล้มไม่โกง นะครับแล้วก็ ไม่ล้ม แล้วก็ไม่โกงแล้วก็ไม่ยกเลิก นะครับการลงประชามติครั้งที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าศูนย์ปราบโกงถูกดำเนินการทั่วทั้งประเทศหรือเรียกว่าตัวศูนย์ปราบโกงเองก็ถูกพวกเขาเนี่ยปราบทั่วทั้งประเทศนะฮะ คือที่จริงเราตั้งใจใช้ชื่อคำว่าศูนย์ปราบโกงเพราะท่านอาจารย์มีชัยหรือชุพันธ์ท่านบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกงแล้วมันปราบโกงจริงหรือเปล่า เราก็ล้อเลียนตั้งศูนย์ปราบโกงล้อเลียนตามชื่อรัฐธรรมนูญเพื่อให้คนจำได้ง่ายปรากฏว่าพวกเรานี่โดนเล่นงานทั่วทั้งประเทศเลย แล้วก็หลายคนก็ขึ้นศาลทหารนะครับและคดีความตอนนี้หมดสิ้นแล้วหรือยังผมไม่รู้นะฮะแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้จำนวนมากมายไพศาล ก็แปลว่า รัฐธรรมนูญ <coughs> ขอประทานโทษ รัฐธรรมนูญ60ที่คุณอ้างบอกมีประชามติเนี่ยมันเป็นประชามติแบบมัดมือชก และรัฐธรรมนูญของพวกคุณเองนี่แหละ นะครับที่ตราไว้นะว่าสวลาก <coughs> ขอประทานอภัยนะ ลากตั้งจำนวน250คนเนี่ยนะฮะเขาจะอยู่ได้2สมัยฮะ5ปี2สมัยฮะ5ปี5ปีนี่หมายถึงการเลือกตั้ง2สมัยนะฮะถ้าเป็นไปตามภาวะปกติ ก็แปลว่าคนที่ตั้งมาเนี่ย คนที่คุณตั้งมาเนี่ยเขาอยู่ยาว5ปีแล้วคุณตั้งคนมีคุณภาพหรือเปล่าฮะและตั้งข้าราชการประจำเนี่ยเข้ามาเป็นสวและสวเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่ารัฐบาลนะครับเพราะสวสามารถที่จะพิจารณา ถอดถอนได้นะครับแล้วก็อภิปรายหรือ มีให้คุณให้โทษเนี่ย กับรัฐบาลได้แล้วคุณเอาข้าราชการประจำเนี่ยนะ มาเป็นสวเอาคนที่ให้เป็นข้าราชการประจำเนี่ยมาให้คุณให้โทษกับรัฐบาลได้เนี่ยแล้วรัฐบาลนี่จะบริหารราชการแผ่นดินยังไงฮะ เขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแต่กลายเป็นว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าผู้บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่มาของสวลากตั้งของพวกคุณเนี่ยมันก็ไม่ชอบ ด้วยหลักการ รัฐศาสตร์อยู่แล้วครับมันไม่ชอบด้วยหลักการรัฐศาสตร์เลย แล้วข้อต่อมาก็คือลากตั้งโดยคณะรัฐประหารนี่ก็ยิ่งไม่ชอบด้วยหลักการรัฐศาสตร์ใหญ่เลยนี่ลำพังพิจารณาเฉพาะเรื่องการได้มาซึ่งสวนี่นะครับลากตั้งนี่นะครับก็เท่ากับเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าระบอบอำนาจปัจจุบันเป็นระบอบอำนาจที่สืบทอดมาจาก ระบอบคสช.ครับมันไม่ใช่เป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างแท้จริงโดยที่อำนาจ อธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยหรืออำนาจทางการเมืองที่แท้จริงเป็นของประชาชนนี่ไม่ใช่ฮะแต่อำนาจทางการเมืองที่แท้จริงยังเป็นอำนาจของคสช.อยู่เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยเห็นจะเรียกไม่ได้เต็มปากนะฮะ จะเรียกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยนี่เห็นจะเรียกไม่ได้เต็มปากน่าจะเรียกว่าเป็นระบอบสืบทอดอำนาจของคสช.สุดท้ายเนี่ย มันก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อนะและกลายเป็นเรื่องที่ตบหน้าและประจานพวกคุณกันเองเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ยมีการลงมติ145 ครั้งนะฮะ แต่มีหลายคนเนี่ยมาลงมติแค่144 144นะครับมีหลายคนลงมติแค่143มีหลายคนลงมติแค่136 135มันเป็นไปได้ยังไง แล้วท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัยนี่ออกมาแก้ตัวแทนฮะ บอกว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมีเรื่องสำคัญแค่7เรื่องถ้าอย่างนั้น <laughs> มีวุฒิไปทำไมฮะ ถ้ามันมีเรื่องสำคัญแค่7เรื่องนี้นะครับจากการ ตั้งแต่ปี60เดี๋ยวนะฮะประกาศใช้ปี60มีการเลือกตั้งปี 62ใช่ไหมฮะปี62มาจวบจนปัจจุบันนี่ก็ปี63แล้วทำหน้าที่มา กว่าปีแล้วนะครับกว่าปีแล้วนะคุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญแค่7เรื่องก็เท่ากับคุณยอมรับสารภาพโดยอัตโนมัติเองว่าสวไม่จำเป็น <laughs> มันไม่จำเป็นเนี่ย ปีเดียวแล้วเนี่ยทำงานสำคัญแค่7เรื่องแต่ถ้าคุณบอกว่า145เรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณไม่ลงมติตั้ง144ครั้งได้ยังไงฮะมันก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาบอกว่า144ครั้งที่คุณไม่ลงมตินี่แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในที่ประชุมใช่หรือไม่ ถ้าพวกคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่ประชุมเนี่ยและองค์ประชุมจะครบได้ยังไงครับและหากว่าพวกที่ลงมติแค่ครั้งเดียวนะฮะจาก145ครั้งแล้วโดดร่มเนี่ยหรือไม่ลงมติ144ครั้งเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือเปล่าครับเพราะจริงเนี่ยตามที่ระบุไว้ใน ข้อบังคับของสวหรือในรัฐธรรมนูญก็ตามแต่นะต้องมีการประชุมไม่ต่ำกว่า นะไม่ต่ำกว่า3ใน4นะฮะคือขาดประชุมได้เพียง1ใน4 25% นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้144ครั้งเนี่ยผมคิดว่าผมเดานะฮะน่าจะขาดคุณสมบัติโดยอัตโนมัติ ในทันใดเลยแต่คุณพรเพชรวิชิตชลชัยมาอธิบายซะดิบดีเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเป็นเรื่องไม่สลักสำคัญเป็นเรื่องร่างข้อบังคับเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆถ้างั้นไม่จำเป็นต้อง มีสวฮะเมื่อไม่มีสวนี่ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีร่างข้อบังคับอะไรต่างๆที่ประชุมกันตั้ง145ครั้งอ่ะ แล้วคุณบอกว่ามีการประชุมสำคัญแค่7เรื่อง เอาล่ะสมมุติมีเรื่องสำคัญ7เรื่องนี่นะครับและไอ้บรรดาที่มันโดดร่มหรือไม่ได้ไปลงมติ นะฮะตั้ง144ครั้งเนี่ยก็เพราะไอ้7ครั้งเนี่ยนะฮะสมมุติเขาไปลงมติที่สำคัญสัก1ครั้งเนี่ยก็เพราะว่ามี6เรื่องที่สำคัญนี่เขาไม่ได้ไปลงมติอย่างนี้ ใช้ได้ไหมครับ คนในระดับนี้นะฮะ ดูเหมือนอยู่ มียศระดับพลเอกพลอากาศเอกพลเรือเอกด้วยซ้ำไป นะครับผมคงไม่ลงสู่รายละเอียดเพราะผมอย่างที่เรียนเนี่ยผมไม่ได้กลัวนะฮะแต่ผมไม่ต้องการให้คดีความมากไปกว่านี้อีกแล้วคดีความผมใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็เยอะแยะไปทั้งหมดผมไม่ต้องการที่จะสร้างคดีความแต่ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงสามารถไปหาอ่านชื่อได้พลเอกทั้งนั้นนะฮะพลเรือเอกพลอากาศเอกแล้วคุณทำได้ยังไงอ่ะจิตสำนึกคุณอยู่ที่ไหนอ่ะเด็กๆนี่นะประชุมแค่เรื่องจะเอาใครทำเวร นะฮะลบกระดานในวันนี้นะครับจะเช็ดโต๊ะในวันนี้กวาดพื้นในวันนี้สมัยผมเรียนหนังสือนะต้องประชุมกันทั้งห้องฮะ และเรื่องนี้สำคัญหรือเปล่าสำคัญฮะคุณจะไปดูเบาเรื่องอื่นทั้งหมดไม่ได้แล้วก็ที่น่าเสียใจก็คือว่าท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัยนี่ไม่ได้เป็นคนออกมาให้ข้อมูลอันนี้นะฮะว่ามีคนขาดการลงมติสำคัญเนี่ยผมถือว่าสำคัญเมื่อว่ามติครั้งไหนนี่ผมถือว่าสำคัญทั้งนั้นที่ท่านบอกว่าเป็นมติไม่สำคัญที่ผมขออนุญาตเรียกร้องนะฮะท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัยช่วยกรุณาวันนี้เลย นะผมผ่านท่านผู้ชมของผมเนี่ยไปเรียกร้องท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัยเนี่ยช่วยกรุณาบอกหัวข้อได้ไหมครับไอ้145หัวข้อที่คุณบอกว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็เลยไม่มีความจำเป็นในการที่ต้องมาลงมติ ไม่ถูกฮะเล็กขนาดไหนก็ต้องไปเพราะเป็นหน้าที่ของคุณเนี่ยไม่งั้นคุณกินเงินเดือนตั้งเยอะแยะนะ นี่ผมก็ไปดูนะฮะมีเงินเดือน 113,500 บาทนะครับมีผู้ชำนาญการประจำตัว2คนคนละ 15,000 ก็เป็น 30,000 นะฮะผู้เชี่ยวชาญประจำตัว1คน 24,000 นะครับรวมแล้วนี่ก็เป็น 54,000 แล้วนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยดำเนินการอีก5คน 15,000 75,000 นะบรรดาผู้ช่วยอะไรทั้งหลายเนี่ยผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยดำเนินการเนี่ย 129,000 ครับ นะครับแล้วก็เงินเดือนของคุณเนี่ย 113,560 นะฮะรวมแล้วเนี่ยคุณรับเงินเดือนนี่ 242,560 บาท แต่คุณไม่ไปลงมติเนี่ย144 ครั้ง ใน 145 ครั้งแปลว่าคุณไปลงมติแค่ครั้งเดียว นะอาจจะมีคนอื่นอาจจะ104ไป ไม่ได้ไปลงมติ144 ครั้งบางคนไปไม่ได้ไปลงมติ143 ครั้ง มันน่าตกใจอ่ะถ้าคุณไม่ไปลงมติแค่ครั้งหรือ2ครั้งนี่ผมอาจจะพอเข้าใจได้อยู่ พอนึกออกนะฮะหรืออาจจะพอรับได้หรือพอให้อภัยได้แต่นี่มัน144ใน145 ครั้งคุณทำหน้าที่ของคุณแล้วมันเงินเดือนนะฮะของคุณเนี่ยมีคนเข้าไปคำนวณแล้วถ้าสมมติเอาสวทั้งหมดเนี่ยสวทั้งหมดเนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย ต้องใช้เงินภาษีอากรในการที่จะจ่ายเป็นค่าตอบแทนให้กับสวทั้งหมดนี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจน นะครับ250 คนนะฮะ ในเวลา 5 ปีนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนี่นะครับ ต่อคนเนี่ย เดือนหนึ่ง ต่อคนเนี่ย13 ล้านฮะถ้า250 คนก็ไปคูณดูแล้วกันในนี้ก็ไม่ได้คูณให้ผมดู รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเนี่ย โอ้โห เยอะมากอ่ะน่าจะเป็นหลายเป็นร้อยล้านนะระดับเป็นร้อยล้านนะครับผม <laughs> ขอประทานอภัยไม่ได้คูณตัวเลขมากราบเรียนท่านผู้ชมนะก็ไปคูณดูกันก็แล้วกันนะฮะคนหนึ่งเนี่ยต่อ1เดือนเนี่ยก็ 242,560 แล้วเขาก็ไปลงมติแค่ครั้งเดียวจากทั้งสิ้นเนี่ย145 ครั้งนะฮะคือขาดไป144แต่บางคนก็ขาด143บางคนก็ขาด135 136แต่มันสมควรหรือเปล่าที่คุณจะขาดประชุมระดับนี้และพวกคุณเนี่ยระดับครองยศพลเอกพลอากาศเอกพลเรือเอกทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาแล้วคุณมานั่งตำแหน่ง นั่งคร่อมทั้งสองตำแหน่งทำไมฮะคุณก็เลือกตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งสิครับเลือกตำแหน่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่คุณจะทุ่มเทเวลาให้คุณก็ไปดูแลกองทัพบกสิครับกองทัพเรือกองทัพอากาศคุณก็ไปดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติสิครับไปดูกระทรวงสิครับไปดูงานที่สำคัญของคุณเนี่ย คืองานไหนสำคัญเนี่ยจับงานเดียวก็พออย่าไปจับหลายงานนี่คุณเล่นจับหลายงานแล้วคุณมาอธิบายบอกว่าคุณมีภารกิจเพราะว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมนะฮะท่านมาอธิบายแทนเลยนะครับว่าแต่ละคนสามารถชี้แจงได้นะเพราะมีภารกิจส่วนตัว คือคุณเป็นสวนะคุณต้องมีสำนึกนะที่จะต้องไปประชุมสวแล้วต้องเข้าร่วมประชุมตั้งแต่ต้นจนจบนะตั้งแต่เขาสมมติถ้าเขานัดเวลา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกาก็ไปเลยครับและสมมติถ้าเขาเลิก 17 นาฬิกาหรือ 24 นาฬิกาคุณก็อยู่จนเลิกครับนี่เป็นหน้าที่ของคุณครับ นะทำงานให้คุ้มเงินเดือนของราษฎรหน่อยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเงินเดือนก็เรื่องหนึ่งนะแต่ไอ้เรื่องประเด็นสำคัญของชาติบ้านเมืองก็อีกเรื่องหนึ่งนี่มันเท่ากับเป็นการฟ้องประชาชนทั้งประเทศเลยนะครับว่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยไม่มีภารกิจอะไรสำคัญเลยเขาถือว่าไม่สำคัญนะเขาเข้ามาก็ได้ไม่มาก็ได้แล้วผมเมื่อกี้พูดค้างไว้หน่อยก็คือการที่คุณไม่ลงมตินี่แปลว่าวันนั้นเนี่ยวินาทีที่ลงมติคุณไม่อยู่ใช่ไหม แล้วแปลว่าคุณไม่อยู่ทั้งวันหรือเปล่า นะหรือคุณไปลงชื่อเนี่ย เพื่อให้เป็นองค์ประชุมเนี่ยเสร็จแล้วคุณก็โดดร่มไปภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโดดร่ม ไอ้อย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นการทุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า และถ้าหากเป็นอย่างนี้จริงนะต้องไปค้นคว้าดูนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย ผมถามว่าคสช.ต้องรับผิดชอบไหมฮะผมถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับผิดชอบไหมฮะคุณคัดเลือกคนที่ ผมไม่รู้นะฮะว่าเขาไปเซ็นชื่อหรือเปล่านะหรือว่าเขาขาดไปเลยไม่ได้เซ็นชื่อถ้าเขาเซ็นชื่อนะแต่เขาไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะอาจจะอ้างบอกไปประชุมที่นู่นที่นี่แล้วคุณรับทำไมอ่ะคุณรับทำไม <laughs> คุณรับทำไมอ่ะถ้าคุณตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการทหารสูงสุดสำคัญกว่าคุณก็รับตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียวสิครับอย่ามานั่งตำแหน่งนี้อีกตำแหน่งหนึ่งสิครับ เพราะฉะนั้นนี่ มันประจานอ่ะมันประจานให้เห็นความเหลวไหลเละเทะ ของ การยึดอำนาจรัฐประหารนี่เป็นการบอกเลยนะครับว่าการยึดอำนาจรัฐประหารที่คุณบอกว่าทำเพื่อชาติบ้านเมืองมันจริงหรือเปล่าครับ คุณยึดอำนาจรัฐประหารนี่เพื่อประโยชน์ของพวกคุณเองหรือเปล่าครับและผมขออนุญาตที่จะเรียนไปยังประธานพรเพชรนะฮะทำไมต้องปล่อยให้ไอลอเนี่ยเป็นคนขุดค้นเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณะครับคุณเนี่ยควรจะต้องรับผิดชอบในการดูแลสมาชิกที่เข้าร่วมองค์ประชุมนะฮะและถ้าสมาชิกนี่เขาทำไม่ถูกต้องนี่คุณควรจะต้องเอามานำเรียนต่อสาธารณะเพราะคุณต้องรับผิดชอบต่อประเทศไทยฮะ คุณไม่ได้รับผิดชอบต่อคสช.นะคุณต้องรับผิดชอบต่อประชาชนไทย70 ล้านคนนะนี่ให้ไอลอเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยนะต้องขอบคุณไอลอนะที่ผมพูดอย่างนี้นี่ไม่ได้หมายความว่าผมไป ตำหนิติเตียนไอลอผมขอบคุณจริงๆเลยแล้วผมตกใจแล้วผมก็ชื่นชมนะว่าถ้าไม่มีไอลอเราก็จะไม่รู้นะว่าโอ้โหลงมติที่สำคัญ145 ครั้งนี่นะเขา ไปใช้สิทธิ์แค่ครั้งเดียวเขาโดดร่ม144 ครั้งและที่โดดร่มเนี่ยไม่รู้ว่าเขาลงชื่อ เป็นองค์ประชุมหรือเปล่าถ้าเขาเซ็นชื่อเป็นองค์ประชุมนี่ผมก็สงสัยนะฮะขอให้อาจารย์วิษณุเครืองามออกมาชี้แจงหน่อยจะใช้ปาฏิหาริย์แต่กฎหมายอะไรก็ว่าไปว่าลงชื่อ นะฮะ เข้าร่วมเป็นองค์ประชุมนะฮะสุดท้ายบอกว่ามีธุระส่วนตัวมีประชุมที่นู่นที่นี่ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทุจริตเนี่ย ต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าครับ คุณมาลงชื่อทำไมฮะถ้าคุณรู้ว่าวันนี้จะต้องมีการประชุมไอ้นู่นไอ้นี่ที่นู่นที่นี่กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วคุณมาลงชื่อทำไมคุณรู้แล้วอ่ะ นะครับหรือไม่คุณก็ต้องส่งใบลาไว้ถ้ามีการส่งใบลาไว้จะต้องลาตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้ผมขอท่านประธานพรเพชรนะฮะอย่าให้เหมือนกับคุณปรีชาจันโอชานะครั้งที่แล้วนี่ก็อีกคนนะฮะผมก็ตกใจมากนะผมมาดูทีหลังเนี่ยเขาเนี่ยนะฮะ ขาดประชุมไป นะฮะ เขาขาดประชุมเขามาประชุม6 ครั้ง6 วันเนี่ยจาก400 วันเนี่ยเขาขาดประชุมไป397 วัน นะครับไอ้นี่ไปดูนะฮะหนังสือพิมพ์เนี่ยไปดูผมโพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊กของผมในเพจ ในเฟซของผมเนี่ยนะฮะผมยังสงสัยเลยว่าคนขาดประชุมขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังเอามาทำหน้าที่เป็นสวได้ยังไงฮะ คุณรับผิดชอบยังไงฮะแล้วผมก็ตามเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าจำได้คลับคล้ายคลับคลาแล้วเพราะเรื่องนี้มันผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับคล้ายคลับคลาว่ามีการเซ็นใบลาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าในระเบียบข้อบังคับการประชุมว่าถ้าใครไม่อยู่ในที่ประชุมสามารถที่ยื่นใบลาได้ผมสงสัยว่าเป็นการยื่นใบลาย้อนหลังหรือเปล่าครับผมสงสัยนะฮะเพราะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท่าน ประธานพรเพชรวิชิตชลชัยนี่ต้องเอาหลักฐานทั้งหมดนี่มาชี้แจงต่อสาธารณะผมข้องใจฮะอย่างน้อยผมก็คนหนึ่งแหละผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านผมนี่ข้องใจเช่นเดียวกับผมหรือเปล่า400 วันเนี่ยแต่คุณไปประชุมแค่6 วันเนี่ยคุณขาดไป397 วันน่ะแล้วก็ยังมาเป็นสวอีกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าคุณภาพอย่างนี้นะฮะมันสะท้อนออกหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าไม่เล็กนะเพราะสนชนี่ก็ไม่เล็กนะเพราะทำหน้าที่แทนสส ในช่วงที่คสช.เขายึดอำนาจรัฐประหารไม่สามารถที่มีสสได้คสช.ก็เลยตั้งสนช.เนี่ย นะมาประมาณว่าทำหน้าที่แทนสสของประชาชนทั้งแผ่นดินเนี่ยแต่ปรากฏว่าเนี่ยอย่างน้อยก็มี พลโทหรือเปล่าครับตอนนั้นปรีชาจันโอชาปรีชาจันโอชาน่าจะเป็นน้องชายนะครับของท่านประยุทธ์นะฮะปรากฏว่าเนี่ยขาดการประชุมไป397 วันแล้วปรากฏว่าเนี่ย ท่านประธานพรเพชรบอกว่ามีใบลาครบถ้วนผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ท่านไม่สงสัยบ้างเหรอ ประชุม400 วันเนี่ยมาร่วมประชุมแค่6 วันเนี่ยมีภารกิจอะไรมากทำไมส่งใบลาอะไรมากขนาดนั้นนะเป็นไปได้เหรอฮะ ผมถามว่าถ้าคุณไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆนี่นะแล้วเขาจ้างคุณนี่นะคุณทำงาน400 วันนะแล้วคุณส่งใบลา397 วันเนี่ยคุณจะถูกไล่ออกไหมครับแล้วเขาจะรับคุณเข้าทำงานใหม่หรือเปล่าครับเพราะท่านผู้ชมคิดดูสิครับนี่แหละครับนี่คือระบบการทำงานของคสช.นะครับก็คือยึดอำนาจมาเพื่อที่จะ นะครับเพื่อที่จะอวยประโยชน์ให้กับสมัครพรรคพวกตัวเองหรือเปล่าเอาอย่างน้อยก็พลโทปรีชาเนี่ยออกมาแถลงหน่อยนะเราออกมา ช่วย นะครับเอาใบ ลาเนี่ย นะครับมาแถลงต่อผู้สื่อข่าวหน่อย นะคุณไปลาเรื่องอะไรคุณไปลาเรื่องอะไรคุณไปลาเรื่องอะไร397วันเนี่ยคุณไปลาเรื่องอะไรบ้าง แล้วคุณมาทำงานแค่6วันเนี่ยนะในตอนที่คุณสนชเนี่ยแล้วตั้งมาทำไม และขณะนี้คุณก็ยังมาทำหน้าที่เป็นสวอีกแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าพลโทตอนนี้ท่านเป็นพลเอกแล้วมั้งครับผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ติดตามโดยใกล้ชิดน่าจะเป็นพลเอกแล้วมั้งครับพลเอกปรีชาจันทร์โอชาเนี่ยนะมาทำหน้าที่สวลงมติเนี่ยโหวตลงมติเนี่ยกี่ครั้งฮะเมื่อเปรียบเทียบคนอื่นเนี่ยที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะปลัดกระทรวงกลาโหมที่ท่านมากันไม่รู้นะไปหาดูเองแล้วกันฮะ ลงมติแค่ครั้งเดียวบ้าง2ครั้งบ้างเนี่ยนะขาดไป144นะครับ144 143 143 136 133บ้าง แม่ ท่านผู้ชมครับนี่ไง มันประจานแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะการทำหน้าที่สวไม่ใช่เรื่องเล็ก เลย ว่านี่คือการยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขายึดอำนาจรัฐประหารเพื่อต้องการได้อำนาจนะเพื่ออำนาจเนี่ยเอาอำนาจเนี่ยมาอวยประโยชน์ให้กับสมัครพรรคพวกของตัวเองนะครับจะเรียกบริษัทบริวารเนี่ยใช้เป็นภาษาที่ไพเราะนะไม่ใช่สมุนบริวารเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับจึงถึงเวลา เราต้องไปแก้รัฐธรรมนูญนะฮะอย่างที่ผมบอกตลอดเวลาและจากวันนี้เป็นต้นไปนี่ท่านผู้ชมครับต้องขออนุญาตกราบขออนุญาตท่านผู้ชมเลยนะครับว่าผมจะพูดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไปเรื่อยๆเพราะถ้าเรายังไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้โดยให้สสรมาเลือกตั้งโดยตรงเลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงนี่มายกร่างรัฐธรรมนูญแล้วนี่นะครับผมว่าประเทศไทยไปลำบากครับเพราะจะมีสวลากตั้งเนี่ย210 คนนี่คอย ปกป้อง นะและคอยเลือกนายกรัฐมนตรีมาจากกลุ่มคสช.แล้วคสช.นี่ก็จะสืบทอดอำนาจต่อไปได้ยาวนานเขาเป็นคนบอกเองนะครับว่าเขาจะไม่ทำให้การยึดอำนาจรัฐประหารเที่ยวนี้เสียของก็แปลว่าเขาอยากจะอยู่20 ปีฮะเขาบอกแล้วว่าเขาอยากจะอยู่20 ปีแล้วเราจะให้เขาอยู่20 ปีเหรอมันไม่ได้ฮะคือเราไม่ได้เกลียดชังเขาเป็นการส่วนตัวนะแต่เราต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยที่อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายอย่างแท้จริงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้อง ตั้งอกตั้งใจกันแล้วนะครับมุ่งหน้าเดินไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะโดยให้มีประชาชนเนี่ยทั่วทั้งประเทศนี่เลือกสสรโดยตรงและสสรยกร่างรัฐธรรมนูญโดยรับฟังเสียงประชาชนเสร็จแล้วก็ไปทำประชามติเสร็จแล้วให้มีการเลือกตั้งใหม่ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ขอ จบเพียงนี้นะแต่ว่าผมก็อยากจะตั้งข้อสงสัยไว้นะครับท่านประธานพรเพชรครับทำไมท่านต้องรอให้ไอลอออกมา ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงทุกครั้งเลยครั้งที่แล้วก็ครั้งหนึ่งแล้ว397อะไรเงี้ยผมจำได้ว่าไอลอก็เป็นคนทำหน้าที่เที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ลงมติแค่ครั้งเดียวจาก144จาก145ลงมติแค่ครั้งเดียวฮะขาดไป144และท่านก็มาอธิบายอีกว่ามันไม่สำคัญมีสำคัญแค่7เรื่องและโฆษกกระทรวงกลาโหมก็มาบอกอีกว่าแต่ละคนชี้แจงได้เพราะมีภารกิจส่วนตัวโถถ้าคุณมีภารกิจเยอะคุณก็ทิ้งไปสิครับ ไอ้ตำแหน่งสวนี่ทิ้งไปเลยครับปฏิเสธไปเลยแล้วก็ไปบอกเลยฮะนี่เท่ากับเป็นการ ประจานเลยนะครับที่บอกว่าให้ตำแหน่งข้าราชการประจำเนี่ย6คนเนี่ยเป็นสวลากตั้งได้เนี่ยมันผิดแล้วฮะมันผิดหลักการโดยสิ้นเชิง ก็ขออนุญาตกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ในเวลาประมาณ 7 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาครับสวัสดีครับ